สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม klaza castgaming วันนี้ผมมาหาเพื่อนเล่นเกมนะฮะ ไปเกมแล้วก็ได้บท Steam นะครับ เนื่องจากเบื่อมามากนะครับ
Damn it! Shoot the witch! Shoot the witch! Shoot the witch! What are you doing? Shoot her!
ครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าหาเพื่อนเล่นเกมนะครับ เพราะว่าเบื่อมากเลย เบื่อ ไม่มีเพื่อนเล่นเกมเลยฮะ <laughs>
Got the cola.
เฮ้ย โค้กลืมโค้ก
Got his cola. Let's go.
อยากเล่นอะไรบอกได้นะฮะ ถ้าผมมีเกมผมก็จะเล่นด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม free to play หรือว่าเกมอะไรผมก็
Aunt B.
เล่นได้หมดนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องว่า เอ้ย เป็น free to play หรอ เป็นเกมที่ต้องซื้อหรอ ไม่ฮะ เกมอะไรก็ได้ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว เพราะช่วงนี้เบื่อมากครับ ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นเลย ก็เลยทำคลิปหาเพื่อนเล่นเกมซะเผื่อจะได้คลิปเจอเพื่อนมองเพื่อนใหม่อะไรอย่างงี้นะฮะ เพราะว่าเทศกาลผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ กลัวที่จะไม่มีเพื่อนเลยต้องหาเพื่อนในแบบนี้นะฮะ ก็
That is how you clear a path.
ไว้คลิปนี้ก็ผมจะทิ้ง ไอ ดี Steam ไว้ ลิงก์ Steam ไว้ให้ผมนะฮะ ลิงก์โปรไฟล์ไว้ให้นะฮะ สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมกับผมนะฮะ ก็เพราะว่าหาเพื่อนเล่นมานาน เพื่อนน้อยมาก ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยก็เป็นคลิปหาเพื่อนเล่นเกมมากแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากแค่นั้นเอง ก็แค่มาหาเพื่อนเล่นเกมเพราะมีแต่เกมแบบ เบื่อ
Don't shoot that car.
เบื่อฮะ
Little bitch I'm gonna kill.
ไม่เพื่อนเล่นเกมเลยต้องมาชวนเนี่ยนะฮะ เฮ้ย นั่นมันฮันเตอร์หรือซูเปอร์แมนวะ ซูเปอร์แมนนี่หว่า ซูเปอร์แมนเมื่อกี้เนี่ย ซูเปอร์แมนในเกม Left four Dead เป็นอะไรที่เวอร์มาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็หาไม่พูดไปกี่รอบแล้ว
Well, we made it. Let's
เอาเป็น ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี Steam กับลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็ ก็แอดมาได้นะฮะ คืออยากให้แอดอยู่เหมือนกัน เพราะไม่มีเพื่อนเล่น คราวนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บาย
You guys aren't so damn bad.